เราปลูกรอไม่ให้เผาตอซังนะคะ เพราะเราเกี่ยวข้าวนาปรังออกไปแล้ว แล้วก็ลงฟักทองต่อเลยจ้ะ ใช้ปุ๋ยมูลไก่ไก่ไข่ที่ ฟาร์มหนองโดนนี่เนี่ย เอามาใส่ แล้วก็หาดิน กบโคนหลุมเขา เดินสายท่อน้ำหยด เดินสายน้ำหยดค่ะ แต่สิ่งสำคัญเราก็ต้องมี แหล่งเก็บน้ำของเราใช้ในหน้าแล้ง ให้น้ำทุกวัน เราปลูกอยู่11แถวค่ะ450หลุม อากาศร้อนมากต้นฟักทองก็ เติบโตช้าเหมือนกัน